ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด อุตรดิตถ์เกมส์นะครับ อืม บอลนี้ไงฮะ เหมือนจะออก
สามสิบเท่า
เหมือนจะออก <laughs> อ่า นั่นแหละครับ เสียดายครับ ถ้าลงตรงนั้นก็ไม่มีสิทธิ์รับแล้วฝั่งกรุงเทพมหานคร ยังตู้อยู่ได้นะครับ โอ้โห รีเทิร์นกลับไปออกเอง
สามสิบสี่สิบ
<laughs> ดีครับเห็นภาพของผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ มีกำลังสนับสนุนนักกีฬานะครับ มาชมมาเชียร์อยู่ด้วยเป็นภาพที่น่ารักครับ แล้วก็ เป็นภาพที่ดีเมื่อมีลูกตัวเองมาดูด้วยมาดูด้วยแล้วด้วยโอ้โหมันยิ่งยิ่งดูเป็นบรรยากาศของครอบครัวกับ บรรยากาศเอ่อเป็นเรื่องราวของสปอร์ตอย่างเดียวเลยนะเป็นเรื่องของกีฬาอย่างเดียวนี้ยิ่งดูยิ่งน่ารักครับ อือหือดูฮะอัดมาตลอดฮะลักษิกาดูอีกทีครับแบ็คแฮนด์เถอะ รับไม่ไหวครับโดนกระแทกใส่กระแทกใส่มาตลอดนะครับ
กมลวรรณลักษิกา
เอาละครับก็
สองศูนย์เซต
ถือได้ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จเลยครับสำหรับ
หกสาม หกสี่
อุตรดิตถ์ครับคว้าเหรียญทองในประเภทหญิงคู่ไปครับเป็นการจับคู่กันระหว่างลักษิกาคำขำกับ กมลวรรณบัวแย้มนะครับดูจังหวะนี้ครับเป็น winner ลูกสุดท้ายเลยนะครับ backhand winner ฝั่งของกรุงเทพมหานครนะรับไม่ได้ครับโดยลักษิกาคำขำทำให้อุตรดิตถ์ครับคว้าเหรียญทองไปซึ่งจริงๆแล้วก็คือคว้าไปหมดเลยนะครับในประเภทหญิงทำผลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมหญิงเหรียญทองหญิงคู่เหรียญทองแล้วก็หญิงเดี่ยวก็เหรียญทองสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ในประเภททีมหญิงครับเก็บไปหมดเลยนะครับเอาละครับเราพักกันตรงนี้ครู่นึงครับเนี่ยครับอย่างผลที่ออกมาให้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเราพักกันตรงนี้ครู่เดียวครับ
มีเธอ โลกสว่างสวัย เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของ
ปตท. พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลครับ ผมเริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้สอนให้ผมรู้จักหน้าที่ของการเป็นสื่อกีฬาที่ดี ว่าต้องทำอย่างไรในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆในแวดวงกีฬาที่ถูกต้องครบถ้วนและรวดเร็วที่สุด หนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน จึงเปรียบเสมือนครูคนแรกของผม ถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์เล่มนี้ ก็คงไม่มีใครรู้จักผู้ชายธรรมดาที่ชื่อบิ๊กจ๊ะ
ผมเกิดมาสอนคนไม่ได้เกิดมาบังคับคน ครูอย่างผมสอนให้ทุกคนรู้ว่าอะไรดีไม่ดี แต่จะรู้ว่าใครเก่งแค่ไหน ต้องรอดูว่าใครได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งแล้วจะบอกว่าไม่เก่งคงไม่ได้ เหมือนวีโก้รถคันเก่งใครก็ชอบเลยขายได้เป็นที่หนึ่งวีโก้คันนี้ใช่ที่หนึ่งในใจเลย
ขอบคุณทุกคนที่มั่นใจในไฮลักซ์วีโก้ รถกระบะอันดับหนึ่งของไทย
เข้าไม่ได้นะครับ คุณแต่งกายไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม
สบายสบายกันเอง ที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ
มีเธอ โลกสว่างสวัย เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของ
ปตท. พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
รถสีแดงของพ่อมีเรื่องใหม่ๆให้ผมตื่นเต้นเสมอโอ้โห พ่อไปลุยที่ไหนมาเนี่ย
ไปลุยช่วยชาวบ้านที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะให้เขามีน้ำไว้ใช้กัน
แล้วรู้ไหมน้ำสะอาดที่ได้มามันเยอะอย่างกับทะเลสาบนะ
พ่อนี่อะไรครับ
อ๋อเนี่ยชาวบ้านเขาให้พ่อมาตอนที่พ่อไปช่วยเก็บขยะชายหาดเก็บได้เยอะกองเป็นภูเขาเลย
มาลูก นี่ไงเดี๋ยวสิ เจ๋งว่ะรู้ไหมเนี่ยขวดและกระป๋องทั้งคันเนี่ยที่พ่อจะไปส่งเนี่ย
เอาไปรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลยนะ
ทุกๆคนเขาทำเหมือนพ่อหมดเลยเหรอครับ
อืมที่โคคาโคล่าพวกเราก็ทำเหมือนกันทุกคนแล้วลูก
เนี่ยแหละเรื่องราวของรถสี แดงกับพ่อที่ขับส่งความสุขไปทั่วเมืองไทยเลย
มาช่วงนี้นะครับมาที่สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมหญิงในรอบชิงชนะเลิศ เสื้อแดงนี่เป็นนนทบุรีนะครับแชมป์เก่าปีนี้ มีโอกาสป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับรอบชิงชนะเลิศพบกับกรุงเทพมหานครแต่ว่าสองเซตที่ผ่านมาในกรุงเทพเอาชนะไปก่อนนะครับยี่สิบห้าต่อสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามเซตนี้ถ้านนทบุรีแพ้อีกก็จะเสียแชมป์ไปนะครับ เริ่มมานี่เป็นคะแนนของนนทบุรีครับออกนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ รับดีครับ จะตีบอลเร็ว เป็นคะแนนที่สองครับหมายเลขเจ็ดของกรุงเทพนะครับพรพิมลกันบาง ส่วนนี้กติกาแก้วพินนะครับ รับบอลแรกไม่ดีครับล้นมาเอาละครับเป็นโอกาสจะเป็น สามศูนย์ ตบลูกนี้ไม่เหลือ นนทบุรีนี่มีนักกีฬาที่อยู่ในชุด แชมป์ปีที่แล้วอยู่ห้าคนนะครับก็มีหมายเลขห้าโสภิตาทำเหล็กหมายเลขหกกติกาแก้วพินครับหมายเลขเจ็ด กัญญากร นุ่มกลิ่นนะครับแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด จันทนาชาญชาติแล้วก็สิบสองครับพรทิพย์โสภาวัฒน์ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่า กรุงเทพ เก็บอีกเซตเดียวจะได้เหรียญทองไปนะครับไล่ขึ้นมาครับกรุงเทพหนึ่งต่อสาม กนกวรรณสิริพิสุทธิ์วิมลเสิร์ฟ ขึ้นตีเคาะยังรองได้ดี ต้องแค่ข้ามนะครับนี่ครับ เป็นโอกาสของนนทบุรีบอลเร็วตีฉลับบล็อกยังได้อยู่ โอ้ตีลูกนี้ครับ ล้นมา ขึ้นครับ โอ้เซตที่สามนี่ เด็ดขาดขึ้นนะครับสำหรับนนทบุรี ดูครับ มานี่ตีด้วยซ้ายนะครับตบด้วยซ้าย รุจิราอุกาสีครับเสิร์ฟรับบอลแรกล้นเอาละครับแก้ไขไปก่อนออก เป็น ห้าต่อหนึ่งแล้วครับ โมเมนตัมเกมเริ่มจะกลับไปที่นนทบุรีสองเซตที่ผ่านมาต้องบอกว่ากรุงเทพชนะมาแต่คะแนนนี้ไม่ขาดนะครับสูสีกันตลอด รับได้ครับ คืนหัวเสาตีติดบล็อก เคาะมาออกไปเองอีกโอ้โหนุกาวันเพียงยามเช้านะครับ นุภาวันเพียงยามเช้านะครับจาก นี่ว่าเคาะให้ข้ามมา เวลานอกครับ กรุงเทพมหานคร รอบแรกนี่ทางกรุงเทพห้านัดนี่ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดแรกนี่ชนะพิษณุโลกสามต่อหนึ่งเซตแล้วก็มาชนะลพบุรีครับชนะกระบี่ชนะอุตรดิตถ์นัดสุดท้ายไปแพ้กับโคราชนครราชสีมาหนึ่งต่อสามเซตนะครับ เข้ารอบสองมาชนะขอนแก่นสามต่อหนึ่งเซตแล้วก็รอบรองชนะลพบุรีไปสามต่อหนึ่งเซต ส่วนนนทบุรีครับรอบแรกนี่ ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับชนะภูเก็ตชนะอยุธยาสมุทรปราการกำแพงเพชรครับแพ้กับขอนแก่นทีมเดียวรอบรองชนะนครราชสีมามาสามต่อสองเซตถือว่าสูสีนะครับแล้วก็รอบรองชนะอยุธยาขาดลอยครับสามเซตรวด นนทบุรีเสิร์ฟที่รุจิราอุกกาสี รับล้นครับเรียบร้อยเลยล้นมา อือหือ กติกาแก้วพินนี่รออยู่แล้วเสิร์ฟต่อครับรุจิรา จันทนาชันชาติก็อยู่ในชุดแชมป์เก่านะครับสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับล้นมาแหมบอลแรกของกรุงเทพเซตที่สามไม่ดีตีติดบล็อกเต็มๆแต่ว่าบล็อกแล้วออกครับอือ เกมเซตที่สามนี่ นนทบุรีทำอะไรก็ดีไปหมดนี่พรพิมลกันบาง คะแนนนี่เนี่ยครับ ถือว่าสูสีกันตลอดนะครับ นนทบุรีครับขอเวลานอก แปดหนึ่งครับ เซตที่สามออกมายิ้มยิ้มถือว่าผลงานดีนะครับผิดกับกรุงเทพครับ โอ้โหโอกาสจะปิดแมตช์แต่ว่าออกมานี่ตามก็ห่างพอสมควร รอบรองนี่ชนะลพบุรีมาได้นะครับกรุงเทพสามต่อหนึ่งเซต ปีที่แล้วนี่ นนทบุรีนะครับคว้าแชมป์โดยการเอาชนะนครปฐมไปสามต่อหนึ่งเซตครับ แข่งกันที่ สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มีวอลเลย์มีบาสเกตบอลนะครับมีวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ที่นั่น รุจิราเสิร์ฟต่อเนื่องอีกแล้วครับ รับดี คืนตีติดเน็ตเองโอ้โหนี่ครับตอนนี้ความมั่นใจนี่หายไปเยอะนะครับสำหรับกรุงเทพ นุภาวันเพียงยามเช้าครับ รุจิดานี่เสิร์ฟจนเมื่อยครับ คืนหัวเสาตีติดบล็อกอ่าผู้ตัดสินเป่า เป็นคะแนนของ กรุงเทพบ้างครับ ที่หมายเลขสิบสองอัชราพรคงยศ ตั้งมาตีโอ้โหรับลูกนี้ครับ ต้องแก้ไขอย่างเดียวเอาละครับต้องมารับแล้วกรุงเทพ นนทบุรีขึ้นตีลูกนี้แหวกบล็อกมาได้ยังมีตัวซ้อนอีกทีหนึ่งหล้นครับ มาตีโอ้ฉลับพลิกเย็ดมาได้วิ่งตามตรงนี้ไม่ทัน คะแนนนี้นี่ โอ้โหนนทบุรีพยายามยื้อแล้วนะครับ ไล่มาครับกรุงเทพสามต่อเก้า ศศิวิมลแสงบานนะครับ เสิร์ฟ เคาะมายังรับได้ดีอยู่ ต้องแค่ข้ามครับ ดูโอกาสของนนทบุรีตียังรองได้ล้นมาใหม่ ดาบที่สองฉลับได้ครับโอ้โห ครั้งแรกมีตัวรองนะครับแต่ครั้งที่สองนี่ไม่พลาด สิบสามครับ กติกาแก้วพินนะครับเสิร์ฟกันสักครู่มาอีกแล้วครับรับล้นมา ขึ้นโอ้โหดักได้แต่